สวัสดีค่ะ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นะคะ วันนี้รีวิวรถวีโก้ สี่ ประตู ทำหุ้มเบาะแบบสวมคลุมเบาะเดิมนะคะ สีไวน์แดงตัดสีดำ ได้เย็บสีทองนะคะ พร้อมกับปูพื้น หก ดี เต็มคันเลย อันนี้เป็นรถ สี่ ประตูนะคะ ชุดนี้งบ เจ็ดพัน บาทนะคะ ณ ปัจจุบัน ถ้าเกิดว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติมรุ่นรถอื่น หรือว่าลายอื่นเนี่ย ก็อาจจะอีกราคาหนึ่งนะคะ แนะนำว่าติดต่อกันเข้ามาได้ที่เพจ Facebook CARBRIGHT PRODUCTS หรือว่า ไลน์ ก็ได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะคะ เดี๋ยวนี้พารีวิวก่อน นี่ ชุดสวมค่ะ คลุมเบาะเดิมไม่เสียของเดิมนะคะ สวมกระชับเข้ารูปตรงรุ่นมาก ตะเข็บคู่ทั้งหมดนะคะ เน้นความสวยงาม นี่ พอปูพื้นก็ออกแบบสวย งานหนานูนนะคะ งานเกรด เอ ด้านข้างมีที่ใส่โทรศัพท์ให้ด้วย ด้านหลังก็แบบนี้เลยนะคะ เนียนๆ งานของเราสวย เนี่ยค่ะ งานคุณภาพเกรดหนังเกรด เอ หนา หนึ่ง มิลเต็มนะคะ นี่ หนึ่ง มิลจริงๆค่ะ สามารถมาดูที่หน้าร้านได้ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ชอบสีนี้ลายนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลย ตามที่แจ้งตรงต้นคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ